ค่ะพบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มค่ะวันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัว XLS นะคะ กระบะยกสูงนะคะ สี่ ประตูค่ะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาชมกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีเทาดำนะคะ จะเป็นสียอดฮิตเลย ที่เขาที่ลูกค้าทุกท่านนะคะ เลือกสีนี้เพราะว่าดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ จะมีกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเราก็จะเป็นแบบเดิมๆเลยนะคะ เป็นรังผึ้งค่ะ มีคำว่าฟอร์ดตัวใหญ่นะคะ ที่มาพร้อมกับโรงงานเลยนะคะคันนี้ค่ะ กันชนของเราก็จะเป็นกันชนเดิมนะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นไฟตัว อ่าโปรเจคเตอร์นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟ C-clamp ด้วยค่ะ ที่เป็นไฟวิ่งกลางวันนะคะ สีขาวนะคะ และที่ตามมาด้วยนะคะจะเป็นครอบนะคะ ครอบไฟหน้านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เตรียมส่งมอบเลยค่ะ แม็กยางนะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะคันนี้ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นยาง อ่า Bridgestone นะคะค่ะ ตามมาด้วยในส่วนของด้านบนของเรานะคะ ก็จะเป็นคิ้วกันสาดค่ะ ลูกค้า request มาอยากใส่คิ้วกันสาดด้วยบางเคสเขาก็ไม่ใส่นะคะ เนื่องจากจะมีเสียงลมเข้านะคะ ขนาดขับขี่ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเบ้ามือจับนะคะคำว่า Ranger ค่ะ สีแดงนะคะ ลูกค้าเลือกเองเลยนะคะค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายของเรานะคะ กระบะของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XLS นะคะ แต่ ใส่ตัว roll bar Wildtrak ด้วยนะคะค่ะ เพื่อให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar Wildtrak ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นการทำเพิ่มนะคะ ในส่วนของข้างหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นครอบนะคะครอบไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นคำว่า Ranger เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นพื้นๆเลยนะคะ มาพร้อมกับกันชนหลังนะคะ ที่มาจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างในตัวรถนะคะ เดิมๆหมดเลย รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะ ตามระยะรถเลยนะคะค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ด้านข้างของเราลูกค้าใส่ ข้อฝาถังค่ะ ข้อฝาถังเลยนะคะ ก็จะมีอักษรแดงเช่นเดียวกันนะคะคำว่า Ranger นะคะค่ะ เดิมๆของรถคันนี้นะคะ ก็เท่มากๆอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่อยาก ได้รถไม่ว่าจะแบบเดิมๆหรือว่าแบบแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้เลยนะคะ เช่นเดียวกับคันนี้ค่ะ ไม่อยากได้อะไรที่มันดูเยอะไป เขาก็เลยขอแบบเดิมๆแล้วติด roll bar Wildtrak ด้วยนะคะค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรอบคันที่แนนพาชมนะคะรถลูกค้าเคสนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ อยากได้โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดแบบจุกๆนะคะ ตอนนี้นะคะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถคันนี้เลย หรือ ราคารถเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เค สาขากะลาพึกษ์นะคะ หรือโทรตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี